ถ่ายพี่เอนะแต่พี่เนียนยิ้ม
ครับ
คนถ่ายยิ้มทำไมล่ะ
โอเคปกติ
นี่เป็นการสุ่มตรวจฉี่ของโรงแรม Soneva นะครับ ตรวจสารเสพติด
ปกติ
อ๋อนี่ถ่ายวิดีโอเหรอโอ้เดี๋ยวทำหน้าสวยก่อน โอเค
แสดงว่าอะไรรู้ไหม
โอเคเรียบร้อยครับปกติ
ดีใจออกนอกหน้า
negative ค่ะ
ลุ้นมากไงลุ้นมาก
ผลเป็นลบนะคะ
ขอบคุณครับ
ต่อไป
หมดนะครับมีแค่3 คนเอง
ขอบคุณครับ
เอาเหรอ
ยังไม่มา
อันนี้ต้องเก็บไปทิ้ง
ทิ้งได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
วินาฬิกาสวยอะ
ขอบคุณครับ ครับ ตรวจฉี่ยัง ตรวจฉี่ยัง อันดับแรกเราก็จะมากรอกแบบฟอร์มนี้ก่อนนะครับ
หยุดวันนี้ อ๋อเป็นช่วงพัก
แบบฟอร์ม ให้ยินยอมการตรวจฉี่
พอดีเรา เลื่อนมาจาก หลังปีใหม่เพราะเห็นว่าเขาบอกว่าพอหลังปีใหม่เขาให้
เอาเมื่อกี้เขียนหรือยังครับได้เขียน
เขียนแล้วครับ
นะ
<laughs> เขียนแล้วครับ
ใช่ไหม
อ๋อถ่ายของตัวเองก็ได้เนี่ยถ่ายใบที่เขียนไว้
โอเค
ครับครับอยู่ไหน
ครับผม
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องถ่าย
กรอกเสร็จแล้ว
ละเมิดสิทธิของคนอื่นเขา น้องๆมานี่
ตรวจรายชื่อแล้วก็ไปตรวจฉี่เสร็จแล้วก็เสร็จครับ
ไม่ต้องถ่ายมากไอ้มันเป็นเรื่องละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา
ครับครับ
เราไม่มีเหตุสมควรที่จะไปถ่ายเรา
ครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
นะคนส่วนใหญ่จะรู้จักก๊อกรู้จักอะไรเอออัน
อันนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ